สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel จ้า มื้อนี้จะพาทุกคนไปเฮ็ดแกงอ่อมไก่ ใส่ผักกาดขาว ใส่ต้นหอมจ้า ก่อนจะไปเริ่มขั้นตอนการเฮ็ดแกงอ่อม เราไปนึ่งข้าวเหนียวกันก่อนเลยเด้อจ้า ไปเริ่มเลยจ้าพี่น้องจ้า อันดับแรกเรามาดังไฟนึ่งข้าวก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ไฟแบบติดไหม้ก่อนจ้ะ แล้วเราค่อยใส่ถ่านเนาะพี่น้องเนาะ ดังไฟนึ่งข้าวเหนียวร้อนร้อนกินกับแกงอ่อมเนาะ แกงอ่อมไก่แซ่บแซ่บจ้า ถ่านใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ไฟเริ่มติดแล้ว เราก็เอาข้าวมาค้างไว้เลยจ้ะ จ้า ข้าวสารลงไปในหวดแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเรามาปิดฝาจ้า จ้า ข้าวนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปส่ายใส่กล่องเลยจ้ะ เม็ดเรียงสวยงามคักจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่กล่องข้าวเสร็จแล้ว อื้อหือ ควันออกห่วยๆเลยเนาะ โอ้ย เป็นตาแซ่บคักจ้ะพี่น้อง กินกับแกงอ่อมแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนนี้จะเป็นไก่เด้อจ้ะ ที่เอสับไว้ เอสับไว้เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า ส่วนนี้จะเป็นผักที่ใส่แกงอ่อมเด้อจ้ะ จะมีผักกาดขาวจ้ะพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมจ้ะพี่น้องจ๋า เอจะใส่พริกเพิ่มสีสันนิดหน่อยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ผักต่างๆเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นใบโหระพาเด้อจ้ะ จะเอจะเอาไว้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายที่ทุกอย่างสุกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกคือเอจะเอาน้ำใส่หม้อเด้อจ้ะ ค้างบนไฟให้มันเดือดก่อนจ้ะ แล้วต่อไปเอก็สิใส่พริกแกงลงไป ส่วนพริกแกงเนี่ยเอจะตำใส่ จะมีกระ กระเทียม แล้วก็ตะไคร้ หัวหอมเด้อจ้า ใบมะกรูด บักพริก แล้วก็เกลือเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปเลยจ้า คนให้เข้ากันก่อนจ้ะ สูตรของเอเนี่ยคือแบบเอจะคนตรงนี้ให้มันเข้ากันก่อน แล้วเอค่อยใส่เนื้อไก่เนาะ ให้พริกแกงอะเข้ากับน้ำให้มันหอมก่อนจ้ะพี่น้อง มันจะเฮ็ดให้เนื้อไก่เราบ่คาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ให้มันเดือดแบบนี้เลย แล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยจ้าทีนี้เนาะ คนให้เข้ากันเลยจ้ะ คนจนกว่าเนื้อไก่จะเปลี่ยนสีเด้อจ้าพี่น้อง เราค่อยปรุง เอจะใช้สูตรนี้ก็แล้วแต่ผู้ใดจะใช้สูตรใดเด้อจ้า ไผจะดัดแปลงจั่งใดก็ได้ เอาสูตรเอไปใช้ลองเบิ่งก็ได้จ้ะ เทคนิคไผเทคนิคมันเนาะพี่น้องเนาะ คนเลยจ้า น้ำเราจะยังใส่บ่หลายเนาะ คือเขาเอิ้นว่าคั่วไก่ก่อน เอจะใส่ใบบักกูดลงไปเด้อจ้า เพิ่มความหอม บ่ต้องใส่หลาย จักสี่ห้าใบก็ได้จ้าพี่น้อง คนให้เข้ากันเลยจ้า เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้ะ อืมจ้ะ มาปรุงกันเลยเด้อจ้า จ้า เอจะใส่น้ำปลาร้าลงไป เอจะใส่น้ำปลาร้าขวดเด้อจ้า น้ำปลาร้าสำเร็จรูปอะจ้า เอคิดว่ามันแซ่บกว่าน้ำปลาร้าสดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปเลย ตามด้วยผงนัว ผงวิเศษสำหรับความแซ่บ คนให้เข้ากันจ้า ยั่วๆเลย หอมห่วยๆเนาะ อืม คนได้สักพักเราก็ใส่พวกผักพวกหยังลงไปเลย จ้า ใส่ผักเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอจะใส่ผักกาดขาวก่อนเด้อจ้า อืม คนให้เข้ากันเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าต้นหอมมันจะสุกง่ายกว่าผักกาดขาวเนาะ ไว้ใส่ทีหลัง ใส่พริกลงไปจ้า คนเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปเนาะ จักหน่อย จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ จ้า เดือดปุ๊บปุ๊บแล้ว เดี๋ยวเราใส่ข้าวคั่วเลยจ้ะ เพิ่มความหอมเนาะ เพิ่มความหอม ความเหนียว จ้า แกงอ่อมเนี่ยแบบว่าเราอยากใส่ผักหยังเราก็ใส่ลงไปได้สารพัดผักได้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวรออีกสักพักก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวค่อยจะใส่ต้นหอมลงไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ได้ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ใส่ต้นหอมเลยจ้ะ คนให้เข้ากันเลย แซ่บๆเนาะ แกงอ่อมน้ำแข้นๆ น้ำพอเจาะ ได้แล้วจ้า ใส่ใบโหระพาเลยจ้าพี่น้อง หอมๆ คนให้เข้ากันเลยจ้า โอ้ย หอมคัก แฮ่งใส่ใบโหระพาลงไปเนาะ สุกแล้วจ้า เอาลงจากเตาได้เลยจ้าพี่น้อง ตักใส่ถ้วยเลยจ้า ตักใส่ถ้วยเลยเนาะ แซ่บๆยั่วๆเลยจ้า โอ้ย หอมห่วยๆพี่น้องจ๋า นี่ เบิ่งเด้อ ข้าวเหนียวจ้ำเนาะ ดูน้ำมันเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำข้นๆลงไป เรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนู๋เอ๋ Channel ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า